มาพี่น้องคะ สาธุ เอามุมบ่
อ้าวเจริญเจริญ
สาธุ <laughs> หลายฝ่ายแถวสันพอว่า
เอาลำเรื่องนั่นมันสิได้ตกหน้าผาไหม
แหล่อีกแล้ว เล่นบักแหล่อีกแล้ว แดดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง หลวงพ่อเจริญเจิมป้ายไฟเวทีให้นะคะ
เจริญเจริญ
สาธุ
โอ้
<laughs>
โหอย่างยอดเลย
ปีนี้มีฉากตกหน้าผาพร้อม
งานได้เป็นปูนซีเมนต์
เหลิมชัยถือขันน้ำมนต์
ตกเจ็บแน่
ตอนนี้บ่ายโมงไปบ่อุ้ย ไม่ใช่บ่าย 2 โมงแล้วบ่
อะไรจอมัน
อืม
จอหลายเขาเก่าดิพ่อ
จอหลาย
พวกเป็นเหมือนติดตั้งใช้ลายก็นี่
แม่น นี่จอแม่น
จักล้านกว่า
จอ
เอาลำโพงเลย
โอ้ลำโพง4 ล้านกว่า
จอดีนะ
จอนี่ก็เป็นล้านกว่าหมดแล้วมันซื้อน้ำสุปีแม่ซื้อไม่ปีนี้นะ700,000ครับ อันนี้มันหมู่เก่าหมู่ก็เลยเอาออกมาใหญ่อันที่เก่า
โอ้ ไปได้ ต้องผู้เก่งทั้งเพียงไฟที่จะติดตึก
โอ้
ใจเฮ็ดลูก
ยพ่อ เพื่อสิได้เงินพอนี่แหละจังว่า
เออ
นี่
เรียบร้อย เจิมเรียบร้อยพี่น้อง มันหมานบัดนี้ มันหมานไอเย็นกับหมาน
หมานครับ
<laughs>
หมานนำกันล่ะ
หมานอะไร
หมานงานล่ะ
<laughs> หมานงาน โอ้ย สู้ชีวิตอีหลี <laughs>
ไอ้คันน้ำมันต์เอาไว้ห่านพาปะนี่ ไอ้
หลวงพ่อ
คันน้ำมันต์เอาไว้ห่านพาหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
เอาไว้ห่านพาเลย
หลวงพ่อเพิ่นขึ้นรถแล้ว เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง สถานที่กว้างขวางแฮงเด้อ เดี๋ยวมาปูสาดไว้แล้ว มามาค่ะ มื้อแลงมาเด้อ ขอกำลังใจด้วยนะครับ